ช่างหนึ่งแก้ทรงยีน เสื้อแจ็คเก็ตยีนแบรนด์เนมทั่วไทยครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Channel Siam Chanel by ช่างหนึ่งครับ ช่างหนึ่งจะมาแก้ทรงกางเกงยีนแบบ แบรนด์ PINION นะครับ อ่าเป็นแบรนด์ดังจากญี่ปุ่นนะครับ ตัวนี้เป็นแบรนด์น้องใหม่ที่วัยรุ่นกำลังนิยมกันเยอะมากๆเลยครับ เป็นผ้าเดนิมนะครับ แล้วก็ค่อนข้างจะแข็งมากๆนะครับ ต้องใช้ แก้ทรงแบบพิเศษอะตัวนี้ก็เก็บด้านนอกด้านในแก้ทรงรีเซ็ตทรงใหม่ทั้งตัวเลยครับช่างหนึ่งทำการคุยงานกับลูกค้าลูกค้าบอกว่าสั่งมาไซส์เล็กสุดก็ยังหลวมนะครับไซส์ยี่สิบแปดนะครับต้องการเก็บลงอีกประมาณสักหนึ่งนิ้วเห็นจะได้นะครับช่างหนึ่งก็เก็บเอวให้ใหม่ครับไล่ทรงให้ใหม่เก็บด้านนอกเก็บด้านในล้มตะเข็บให้นะครับแต่งานรื้อนี่ค่อนข้างสาหัสสากรรจ์ครับไม่สามารถใช้ที่เลาะด้ายได้นะครับเพราะว่าผ้ามันจะแข็งมากๆเลยนะครับช่างหนึ่งก็ทำการรื้ออย่างที่เห็นครับใช้คัตเตอร์ครับกรีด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 ก็ค่อยเป็นค่อยไปนะครับรีบก็ไม่ได้นะครับงานสไตล์นี้บางจุดจำเป็นจะต้องใช้ที่เลาะด้ายนะครับมันเข้างานเข้าทำงานค่อนข้างจะมันผ้ามันแข็งอะเนาะก็ไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับ อ่าช่างหนึ่งก็เลสรีเซ็ตทรงใหม่นะจะล้มตะเข็บด้านในให้ ด้วยนะครับก็ ทำงานสไตล์ตามช่างหนึ่งเนาะเออนั่นแหละลูกค้าสนใจก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เก้า เจ็ด เจ็ด เก้า ห้า ห้า นะครับเบอร์นี้เป็นเบอร์โทรโดยตรงของช่างหนึ่งเองลูกค้าสามารถแอดไลน์ได้เบอร์โทรนี้ครับส่งไฟล์รูปไฟล์ข้อมูลนะครับกางเกงหรือเสื้อที่จะแก้นะครับมาให้ช่างหนึ่งดูก่อนได้นะครับว่าเป็นเสื้ออะไรสไตล์ไงตะเข็บด้านนอกด้านในเป็นยังไงนะครับส่งมาให้ช่างหนึ่งดูก่อนแล้วก็จะคุยค่าบริการกันได้นะครับค่าส่งค่าอะไรนี้ก็ก็คุยกันได้นะครับช่างหนึ่งก็ให้บริการทั่วประเทศไทยนะครับ งานนี้ก็เก็บนอกเก็บในอย่างที่ว่านะครับได้สเปคจากลูกค้าแล้วนี่ลูกค้ามาตัวเป็นๆครับเนี่ยช่างหนึ่งก็เดินตะเข็บให้คมๆเข้มๆนะเวลาสวมใส่นะครับก็จะไม่สังเกตก็ไม่รู้นะมีการแก้ทรงเกิดขึ้นนะคืองานสไตล์ของช่างหนึ่งเนาะช่างหนึ่งก็ทำการ รื้อแล้วก็ไล่ทรงเก็บทรงอย่างที่เห็นนะครับเก็บงานอันไหนควรอยู่ที่เดิมก็จะอยู่ที่เดิมนะครับช่างหนึ่งจะไม่เข้าไปยุ่งนะครับ เอ แอดไลน์เบอร์หนึ่งเบอร์ช่างหนึ่งได้นะศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เก้า เจ็ด เจ็ด เก้า ห้า ห้าครับยินดีให้บริการทั่วราชอาณาจักรไทยเลยครับช่างหนึ่งทำงานไม่มีวันหยุดราชการนะครับทำทุกวันนะครับวันเสาร์อาทิตย์จะเปิดเก้าโมงเช้าปิดห้าโมงเย็นส่วนวันจันทร์ถึงศุกร์จะเกิดเปิดเก้าโมงเช้าปิดหกโมงเย็นครับร้านอยู่ที่บ้านดอนสุราษฎร์ธานีครับอยู่ใจกลางเมืองสุราษฎร์ธานีเลยครับเปิดให้บริการทุกวันเสร็จเรียบร้อยเป็นยังไงรอเท่ไปเลยตัวนี้มีขาสั้นด้วยนะครับก็เก็บเอวแล้วก็ไล่ทรงช่างหนึ่งก็เก็บเป้าขึ้นให้ด้วยนะครับตัดความยาวนะครับขาสั้นขายาวช่างหนึ่งทำได้หมดจะเป็นเสื้อเจ๊กุ้งจิ้งเก็ตทำได้หมดนะครับ ก็ยินดีให้บริการทั่วประเทศไทยนั่นเองนะครับเสร็จเรียบร้อยลูกค้ารับของไปเรียบร้อยครับตัวนี้จะเป็นงานดีไซน์เฉพาะทั้งนั้นเลยครับของ PINION นะครับแล้วก็อีกตัวนึงจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับเป็นขาสั้น เท่สุดๆไปเลยครับขอบคุณมากๆที่ไว้วางใจช่างหนึ่งแล้วก็เข้ามาใช้บริการครับโอกาสหน้าเช่นใหม่ครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย